ที่วัดป่าแห่งหนึ่ง มีสมภารซึ่งแก่มากแล้ว เป็นสมภารที่ชาวบ้านต่างพากันเคารพนับถือเป็นอย่างมาก สมภารเลี้ยงเด็กหนุ่มไว้หนึ่งคน จะว่าไปแล้ว เขาก็ยังไม่ได้เป็นหนุ่มเต็มที่ เป็นเด็กที่โตขึ้นมาสักนิดหนึ่ง อายุก็สักราวๆประมาณ ไม่เกินสิบห้าปี สมภารมักจะไหว้วานให้ลูกศิษย์วัดคนนี้ ไปทำอะไรให้สมภาร ไม่ว่าจะเป็นภารกิจต่างๆในวัด กวาดถูศาลา ทำความสะอาด จานชามที่ท่านสมภารได้ฉันภัตตาหารเสร็จ เด็กหนุ่มมีความซื่อสัตย์ขยัน เมื่อสมภารใช้ให้ทำอะไร เจ้าเด็กหนุ่มก็จะกุลีกุจอรีบวิ่งไปทำให้ท่านสมภารอยู่เสมอ จึงทำให้ชาวบ้านที่มองเห็นเด็กหนุ่มและท่านสมภารต่างชื่นชมเด็กหนุ่มที่ปฏิบัติรับใช้ท่านสมภารเป็นอย่างดี เวลาผ่านไปไม่นานนัก เด็กหนุ่มจึงรู้สึกว่าตนเองนั้นก็เริ่มที่จะเป็นที่นับหน้าถือตาหรือว่านิยมชมชอบของชาวบ้าน เวลาไปไหน ชาวบ้านมักจะทักเจ้าเด็กหนุ่มนี้อยู่เสมอ จึงทำให้มันหลงคิดไปว่า เจ้าเด็กหนุ่มนี่แหละ มีความสำคัญต่อวัดเป็นอย่างมาก เพราะว่าท่านสมภารนั้นแก่แล้ว ไม่สามารถจะทำภารกิจมากมายที่อยู่ในวัด อยู่มาวันหนึ่ง มีโยมเข้ามาหาท่านสมภารที่วัด แต่ท่านสมภารนั้นไปปฏิบัติภารกิจที่อื่น เอ้ย เจ้าหนุ่ม สมภารอยู่ไหม เจ้าหนุ่มตอบกลับไปว่า โอ้ สมภารไม่อยู่หรอกครับ มีธุระอะไรกันล่ะ ลุงแก่มาหาสมภารด้วยจะมาขอความช่วยเหลือสมภารให้ดูฤกษ์ดูชัยให้หน่อย ลุงแก่คนนี้จะไปขึ้นบ้านใหม่ ให้ลูกชายที่อยู่ห่างออกไปอีกตำบลหนึ่ง ด้วยความที่เจ้าเด็กหนุ่มยิงพยองในตัวเองจึงตอบไปว่า โอ้ ลุงครับ ถ้ามีเรื่องอะไร เดี๋ยวผมจะบอกท่านสมภารให้เองครับ เดี๋ยวลุงฝากเรื่องไว้ก็ได้ครับ เออ ฉันจะอยากให้ท่านสมภารนะมาดูฤกษ์ให้สักหน่อย เพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยลูกฉันน่ะก็จะขึ้นบ้านใหม่แล้ว เด็กหนุ่มตอบกลับไปว่า ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกท่านสมภารให้ เดี๋ยวผมจะจดก่อนนะครับ ว่าลุงเกิดวันอะไร อ้าว ได้ด้วยเหรอ ลุงถาม ได้สิครับ เดี๋ยวผมบอกท่านสมภารให้ เดี๋ยววันหลังลุงมาใหม่ เดี๋ยวท่านสมภารก็จะดูฤกษ์ให้ ดีไหมครับ ลุงจะได้ไม่เสียเวลา เออ ดีดีดี อย่างนี้ก็ดีสิ พูดเสร็จลุงก็จดวันเดือนปีเกิดของลุงและลูกชาย ให้เจ้าเด็กหนุ่มให้ อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเมื่อลุงกลับไป เจ้าเด็กหนุ่มจึงคิดขึ้นมาว่า อืม เราก็เป็นลูกศิษย์ท่านสมภารนี่ เราก็แค่บอกวันเดือนปีเกิดแล้วก็คิดขึ้นมา เดี๋ยว ลุงเขาก็มา มารับฤกษ์ไปก็ได้นี่ ไม่เห็นทำไมจะต้องพึ่งท่านสมภารเลย สองวันต่อมา ชาวบ้านคนเดิมกลับมา เออ ว่าไงเจ้าหนุ่ม ท่านสมภารดูฤกษ์ให้หรือยัง เจ้าเด็กหนุ่มตอบกลับไปว่า โอ้ ท่านสมภารดูให้เรียบร้อยแล้วครับ เออ ว่าแต่บ้านของลุงอะสร้างเสร็จหรือยังครับ ลุงตอบกลับมาว่า โอ้ บ้านสร้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เดี๋ยวให้ท่านสมภารดูฤกษ์ให้เท่านั้นเอง เด็กหนุ่มตอบกลับไปในทันที อ๋อ วันจันทร์ของเดือนหน้าครับ วันจันทร์ที่สาม เดี๋ยวลุงเตรียมงานไว้ได้เลยครับ อ๋อ ท่านสมภารบอกไว้อย่างนั้นหรือ ใช่ครับ ท่านสมภารบอกไว้ว่า วันที่สามเดือนหน้า โอ้ รวดเร็วดีนี่ ลุงบอก เออ อย่างนั้นก็ดี เดี๋ยวฉันจะได้ไปจัดเตรียมงาน พูดเสร็จลุงก็กลับไป ด้วยความที่เด็กหนุ่มมีความคึกคะนองจึงไม่ทันได้ เฉลียวว่า ท่านสมภารจะกลับมา แล้วท่านสมภารจะต้องไปทำพิธีสงฆ์ให้บ้านของลุงคนนั้น หลายวันผ่านไป วันที่วันจันทร์ที่สาม ลุงกลับมา ท่านสมภารครับ ผมมารับท่านสมภารไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่ครับ สมภารมองด้วยความแปลกใจ เออ อะไร ทำบุญบ้านใหม่อะไรวันที่สาม อ้าว ก็ที่ท่านสมภารบอกไว้ไงครับผมมาฝากเรื่องไว้ให้กับ เจ้าเด็กหนุ่มนั่นไง ท่านสมภารจึงนึกอยู่ในใจสักพักหนึ่ง จึงคิดได้ว่า เจ้าเด็กหนุ่มนี้ ต้องมีอะไรผิดปกติจึงเรียกเด็กหนุ่มเข้ามาถาม เอ้ย เจ้าเจ้าไปบอก ลุงเหรอ ว่าจะต้องทำบุญบ้านวันที่สามเดือนหน้าวันที่สามเดือนนี้นี่ วันนี้ด้วย เด็กหนุ่มตอบกลับว่า ขอโทษจริงๆครับ ผมผมผมผิดไปแล้ว ผมผมไม่ทันได้คิดครับ เจ้าหนุ่มพูดไปร้องไห้ไป สมภารจึง พูดกับเด็กหนุ่มว่า เออ ต่อไปนี้น่ะจะพูดอะไรให้ระวังปากหน่อย เห็นไหม สิ่งที่เจ้าพูดออกมานั้นน่ะ มันทำให้ชีวิตของเจ้า สับสนวุ่นวาย เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่า ปากพาจน ขอขอขอโทษครับผมผมผมจะไม่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับหลวงพ่อ อย่าอย่าทำอะไรผมเลยนะครับ ผมผมผิดไปแล้วครับ ลุงจึงบอกว่าต่อไปนี้ ก็จงระวังปากของเจ้านะ ครั้งนี้ฉันจะให้อภัยเธอ สมภารจึงต้องขอโทษ ลุงชาวบ้าน ที่จะต้องมาเสียเวลากับการโกหกของเจ้าเด็กหนุ่มซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่าน ท่านสมภารจึงหาฤกษ์ยามดีให้ใหม่ แล้วก็รับปากว่า จะไปทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ ให้ลุงอย่างเรียบร้อย